โฮตารุอิกะนะคะ แบบสดๆ กินซาซิมิ แบบสดๆเลยเพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าของเขาไอ้นี่เป็นแบบที่เขาลวกแล้วนะคะไอ้นี่เป็นแบบซาซิมิสดๆ ซาซิมิสดๆค่ะโฮตารุอิกะ สวัสดีค่ะ Kalychan minai : Channel ป้าแป๋วค่ะ วันนี้ป้าแป๋วจะมารีวิวโฮตารุอิกะ
โฮตารุ
ก็แปลว่าหิ่งห้อยนะคะ อิกะก็แปลว่าปลาหมึกนะคะปลาหมึกหิ่งโฮตารุอิกะแบบสดๆเลย
ห้อย
ป้าแป๋วก็มีเนี่ยค่ะ มีวาซาบิ น้ำจิ้มวาซาบิ แล้วก็ป้าแป๋วมีน้ำจิ้มนี่ด้วย น้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเราเฮ้ยเจ๋งไหมล่ะ <laughs> เจ๋งไหมล่ะ วิธีทานนะคะ เขาจะให้เราดึงไอ้นี่ออก ดึงไนโซข้างในนี่ออกค่ะ เนี่ย ดึงดึงไอ้นี่เขาออกเนี่ยแบบเนี้ยนะคะ เขาจะให้เราดึงออกแบบเนี้ย แล้วก็จิ้ม อืม อร่อยมากค่ะ ป้าแป๋วขอบอกเนื้อมันกรุบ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  นี่แหละค่ะ แล้วหลานป้าแป๋วนะคะ ของสดๆของที่คนญี่ปุ่นเขาทานกัน ไม่ต้องตกเทรนนะคะ ถ้าไปถึงเมืองไทยนะคะ ถ้าไปเจออย่างนี้โฮตารุอิกะใช่ไหมแต่ถ้าเป็นบ้านเรานี่นะ ก็จะเป็นแบบที่เขาลวกแล้ว แต่อันนี้ยังเป็นสดๆอยู่นะคะ แบบทานแบบซาชิมิ อืม มันอร่อยมาก อืม จิ้มผักก็ อืม นะคะ อืม เราก็จะดึงตรงนี้ออก เขาแนะนำให้ดึง ให้เราดึงไนโซออก เนี่ย เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วตรงหางมันเนี่ยเราก็กินได้ วาซาบิ วาซาบิสดเหมือนเดิม ป้าแป๋วฝน อืม อร่อยค่ะ อืม ลองจิ้มจิ้มซีฟู้ดมั่งมันสด มันสด มันไอ้นี่มากเลย โอ๊ย ดำๆออกได้เห็นไหม ดึงเบาๆนะคะ เวลาเราดึง เนี่ย ดึงเข้ามาปึ๊บ อ่าปลาหมึกซาชิมินะคะป้าแป๋วก็มีคลิปนะคะ ถ้าใครอยากเข้าไปดูก็ไล่ดูนะคะป้าแป๋วทำ อืมอืม เกิดดึง ลองจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดดูค่ะ อืม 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 อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยอืม ติดปาก น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็ต้องสะระแหน่ อืม อร่อยค่ะหน้าป้าแป๋วไม่มืด นี่ป้าแป๋วนั่งตรงนี้ เพราะว่าป้าแป๋วทำ ทำงานวันนี้ วันอาทิตย์ ป้าแป๋วก็โอ๊ตจังก็เลยยกโต๊ะมาให้ป้าแป๋วบอก บอกนั่งกินตรงนี้แหละเธอ <laughs> อร่อยมากค่ะ ทำไงอ่ะ ป้าแป๋วอยากให้กินด้วยจังเลยหืมคะ จริงเขาต้องดึงออกอย่างนี้ใช่ไหมขี้เกียจรูดเลย อืมน้ำจิ้ม อืม อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยโอ๊ย <laughs> น้ำลายกระเด็น อืม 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 อร่อยค่ะ อร่อยมาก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 เลย อืม อืม จริง อืมแกะตรงนี้ จิ้มวาซาบิ อืม หางเนี่ยเราก็กินได้นะคะ เราเพียงแต่ว่าเราเอาไนโซเขาออกแค่นั้นเอง สดๆเลยมาวันนี้ค่ะ อืม เราได้จัดเลย บางคนบอกนะคะว่าโฮตารุอิกะเนี่ยเป็น เป็นคล้ายๆกับปลาหมึกอะไรนะกระตอยปลาหมึกกระตอยบ้านเราหรือเปล่า ป้าแปลว่าไม่ใช่นะปลาหมึกกระตอยบ้านเราอ่ะตัวเขาจะโตกว่านี่เห็นไหมคะมีไข่เขาด้วยเนี่ย สดๆเลยไข่เขา ปลาหมึกกระตอยบ้านเรานะคะเขาจะตัวใหญ่กว่านี้นะคะไอ้นี่เขาจะตัวเล็ก นะคะ ก็ลองเข้าไปดูนะคะลองเข้าไป search เข้าไปดูใน Google ดู อืม โอ้ ป้าแป๋ววันนี้ซื้อมาแบ่งกันกับโอ๊ตจังเพราะป้าแป๋วทานเยอะ น้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเรานะคะ อืมอืมอืม อืม อืม <laughs> มันอร่อยอ่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเราต้องกินกับสะระแหน่ อืม กับหอม <coughs> อืม จะหมดแล้วไปขโมยของโอ๊ตจังอีกไหมเนี่ย <coughs> โอ้ย วาซาบิกับน้ำจิ้มซีฟู้ด <coughs> หางเขานี่ก็ทานได้ค่ะหางเขา <coughs> โอ้ยขอโทษนะคะ วาซาบิกับน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ อืม อืม แล้วดึงเอานี่เขาออก อืม มา ทานกับป้าแป๋วเร็ว ของญี่ปุ่นนะคะ มีอะไรแปลกๆมีอะไรที่น่ากินอีกเยอะแยะสดๆจากทะเลเพราะว่าญี่ปุ่นนะคะ <coughs> เขาเป็นประเทศที่ติดทะเลค่ะเขาเลยมีอาหารทะเลเยอะ อืม อืม เราเอาไนโซเขาออกนะคะ อืม ทำไมมันอร่อยอย่างนี้ล่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดต้องสะระแหน่ อืม หากินไม่ค่อยง่ายนะคะ ถ้าสดๆอย่างนี้ไปบ้านเรานี่ก็คงอือหือ อืม อืม น้ำ อืม อร่อยค่ะโอบะ กินกับใบโอบะ หมดแล้วอ่ะไม่ขโมยของโอจังมากินอีกนะ โอจัง ยังทำงานไม่เสร็จเลยนั่งทำงานอยู่ เราต้องดึง ข้างในนี้เขาออก จิ้มวาซาบิ อร่อย โอ๊ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าแป๋วไปซื้อมากินอีก แต่ไม่รู้ว่าเขาจะหมดหรือยังนะคะเพราะว่า เขาเข้ามาบางทีของของหน้าฤดูเขา สดๆกินแบบซาซิมิอย่างเงี้ย จะเป็นบางครั้งที่เราไปไปเจอ เรากินตรงนี้ออกก็ได้อะค่ะกินตรงหางเขาอ่ะ กินตรงหางเขา อืมอร่อย ไปขโมยของโอ๊ยจังมากินดีไหม <laughs> อืมดึงดึงไอ้นี่เขาออก แล้วจิ้ม อืม ไม่คาวนะคะ ป้าแป๋วขอบอกไม่คาว ไม่คาวเลยค่ะ ไม่พอ ไข่เขาอ่ะ ไข่เขาก็กินได้ อืม จิ้มวาซาบิก็อร่อยจิ้มซีฟู้ดเราก็อร่อยค่ะ อืม ใบโอบะ หอม อร่อย ฟินมาก อืม อร่อยมาก อร่อยมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าแป๋วจะไปดูอีกว่ามีไหม นี่เห็นไหมคะ หนวดเขาเนี่ย เราก็กินได้ แต่ว่าจังบอกว่าแป๋วว่าอย่าไปกินนะ ให้ดึงออกให้ดึงออกนะบอก เราดึงอึเขาออกอย่างเงี้ย อร่อย ภาษาลาวบ้านป้าแป๋วเขาจะเรียกว่าใส่ขี้ ใส่ขี้มันออก น้ำมันมัน ไข่ สดทานได้หมดเลยนะคะ จิ้มวาซาบิ วาซาบิสดป้าแป๋วฝนเน้นๆ วาซาบิสดของโอจัง โอจังเขาจะกินวาซาบิสดเป็นส่วนมาก จิ้มนี่อร่อยนะคะ จิ้มวาซาบิเนี่ยฟอสลี แซ่บเวอร์ เหลืออยู่ตัวนึงไปขโมยของโอจังมากินอีกไหม อันนี้จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้โห มันเข้ากันดีเลยอ่ะ อันนี้เขา ไข่เขา ผักชี ม้วนเข้าไป อืม อร่อย หมดแล้วค่ะ อันนี้เหลือแต่คันโซเขา คันเจหมดแล้วค่ะ ป้าแป๋วก็มารีวิวโฮตารุอิกะซาชิมิให้ดูนะคะวันนี้ ค่ะ ขอบคุณมากทุกคนนะคะ ที่รักป้าแป๋ว